Express Mania ในวันนี้นะครับหนีไม่พ้นเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้เจอกับน้องคนนี้ครับผมนำเสนออีกคนหนึ่งครับ
คนเดิมอะครับเดี๋ยว นี่ง่วงๆไป
เป็นไงครับวันนี้จะมานำเสนออะไรครับคอนเทนต์เรา
ก็ Road Glide เหมือนเดิมแต่ทีนี้เป็นเครื่องโครเมียมเพราะเครื่องดำมาดูไปแล้วไงใช่ปะล่ะ
อ่า แล้วมันน่าติดตามน่าตื่นตาตื่นใจยังไงอะเฟิร์ส
ก็มันไม่มีมานานแล้วอะสมัยก่อนโครเมียมอยู่ในตัวธรรมดาแต่ว่า
ครับ
ตั้งแต่ปี 2010 18ยังมีอยู่
18 อ่าฮะ
เฮ้ยมีขนมมาฝาก
เฮ้ย
เล
นี่เป็นขนม5 บาท
5 บาทเอามาจากไหน
แจกฟรีนะถ้ามาที่ศูนย์มานั่งกินได้
อ่ะเอาใหม่
ถ้ามีปีที่เป็นเครื่องมิลวอกกี้มันออกมาตั้งแต่ปี
ครับ
2017 แต่ว่าตอนนั้นมันยังมีตัวธรรมดาขายอยู่แต่พอมาเป็นปี
อืม
2020 เนี่ย
อ่า
มันมีแต่เครื่องดำแล้วถ้าเครื่องโคมหรือเครื่องเงาเนี่ยมันจะมีแต่ตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ Special คือกระเป๋าตรง
อ่า อืม อ่า
ใช่แต่อันเนี้ยมันเป็นเครื่องโคมที่อยู่ในตัว Special
special ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ ถูกกว่าสีดำ 30,000 ราคาก็อยู่
30,000เลยนะ
1469เฮ้ยอะไรวะ
วันนั้นแม่งถ่ายอยู่5 นาทีแบตหมดไอ้ห่าเอ้ย เฮ้ย สวัสดีไม่ได้เจอกันตั้งนาน
สวัสดีครับ
ไปไหนมา
ช่วงนี้ โดนอะไรนะ
ติดแข่งครับ
ติดสโมสรนะฮะอะไรนะ
ติดสโมสร
ใช่
ตอนนี้ค่าตัวเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่เบียร์ขวดนึง
<laughs> ตอนนี้แนะนำตอนนี้งานอดิเรกคือเตะบอลเป็นผู้รักษาประตู
เตะบอลต่อยมวย
เตะบอลต่อยมวยด้วย
ให้กล้วยกรรมการ
เอ้า ไอ้เหี้ยมันนักเลงไง
นี่มีฉายาแล้วครับจ้องจะล่อสอนกตนะครับ
เฮ้ย
จริงๆแล้วผมอยากไปเตะด้วยมากเลยแต่หาโอกาสเตะด้วยไม่ได้
ไอ้
ผมกองหลังท่าเย็น
ไปจริงจ
จันแบบ
อันนี้ยังถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ได้ด้วย
เหี้ยงงเลยเนี่ยใช่
ริงผมไม่ ได้เตะเอาเหงื่อนะผมไปเตะล่าเหยื่อ
เลยเตะแล้วเหรอ
ไปนั่งดูนักบอล
โอเคอ่ะนอกเรื่อง
รอ
เอาใหม่
เปิดโหมด ACC แล้วนะรอ
ครับ
เป็นไฟลี เมื่อกี้พูดถึงไหนเนี่ย
ก็ พูดถึงว่า
ก็ปีใช่ไหมล่ะปีที่มันทำมา
เริ่มต้นปีรถโครเมียมมาเครื่องโครเมียมเนี่ยเป็นปี 18
ที่ ไอ้โครเมียมมันมีมาอยู่แล้วสมัยถึงว่าโฉมปัจจุบันที่เป็นเครื่องมิลวอกกี้เนี่ยปีแรกคือปี 2017
17
17 18 19 เป็นรถประกอบนอก
อ่า
พอเป็นรถประกอบไทยเนี่ยมีแต่ตัว Special แล้ว
เออ
ก็คือปี 20 ปีแรกที่มีแต่ตัว
เออ
Special ตัวธรรมดา
ครับ
ไม่มีแล้วก็คือตอนนี้มันมีที่ผมบอกว่ามันแปลกเพราะว่า
เออ
Special เนี่ยมันไม่มีเครื่องโคมไง
เออ
มันเพิ่งมาทำเป็นเครื่องโคมเนี่ย
ทีนะครับ
สวยนะ
สวย
เหมือนเอาเครื่องพวกแบบอันต้าพวกเบรกเอาอ่ะ
อืม
เพราะมันโคมทั้งสองฝั่งไงทั้งฝา primary ฝาบน
ครับ
ตรงฝาครอบแคมก็เป็นโครเมียมหมดเลยโช้คหน้าแฮนด์ที่คาดถังเป็นโครเมียม
ค่าถังโครเมียมเนาะ
สีเห็นชัดไหมเนี่ย
ชัดชัด อันนี้รถสีอะไรอ่ะ
สีดำ
สีดำเนาะ โอ เค
Vivid Black
แล้วก็มี detail ตรงนี้นะนี่
ใช่
เหมือนซี่
คลิปหน่อยคลิป
เหมือนเป็นซี่ลวดเลยนะ
สวยอ่ะ สวยสวยซิ่งมันเขาเรียกว่าไงนะ
กัดเงา
ที่มันเป็นลายเพราะว่าถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะเป็นดำหมดเลยอ่ะ
ใช่
สวยดีนะดูเรียบหรู
อ่ะเดี๋ยวแยกก่อนแยกก่อนมีล้อนะครับที่เพิ่มมา 1 2 โช้ค
หนึ่ง ด้วย สอง สามนี่ด้วย
3นี่นะครับ
นี่ด้วยนะนี่นะ
นี่นะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดเมื่อเทียบ Special สีดำเนาะ
ที่มันจะเป็นเหมือนพลาสติกอ่ะเป็นพลาสติก
เฮ้ยอันนี้เขามีมาด้วยใช่ไหม
ใช่มีด้วยแต่ว่าพอลูกค้าเปลี่ยนเป็นใส่
อ๋อ
fairing ข้างแล้วมันก็จะเอาออกที่เป็น fairing ข้างอ่ะรวมถึงที่ปิด
อ๋อ
oil ด้วย
แล้วก็มีการล้มมาให้
สีโครมอันนี้ก็เหมือนกันเลยแค่จากอันนี้มันว่าอะไรที่เปลี่ยนไปจากสีดำเป็นสีโครมเหมือนกัน
โอเคแล้วก็เป็นเครื่องสีโครม เนาะแล้วก็พักเท้า
สีโครม
ก็เป็นสีโครมนะครับ
ใช่ไฟเลี้ยวสีโครม
ไฟเลี้ยวสีโครมไฟเลี้ยวสีโครมโอเคแล้วก็ครอบถังเป็นโครม
ใช่ไฟเลี้ยวโครม เบรกมือคลัตช์ก็โครม
โครม
แฮนด์โครมที่หมุนโครม ไอ้พวกอะไรที่มันเป็นโครมอ่ะมันมีโครมหมดเลย
โอเคมือหมุนนะ
ใช่
เป็นโครเมียมนะครับตรงนี้นะ
แต่ก็โครมเห็นไหม
โอเค แต่ก็โครมนะ
ฝา primary ก็โครม
แต่เขียน114
ใช่มันก็เหมือนกันนะก็มัน
เนาะ โอเค ถ้าเป็น107จะไม่เขียนอะไรเลยโล่งๆแล้วก็ตรงนี้เป็นโคม
เรียบเรียบเรียบใช่ ใช่โครม ปลายท่อโครม
นะครับ ท่อก็โคมโอเคโคมก็ส่วน
เนี่ยสีดำดูพี่ไอ้ใช่ไหมนี่สีดำใช่ คันนี้แต่งมาแล้วเห็นไหม fairing ข้างเห็นไหมหล่อหล่อจัดหล่อจัดสวย
หล่อ เฮ้ยลูกค้าอยากรู้ว่าใส่ fairing ข้างกี่บาทเฟิร์ส
ประมาณ16,000 17,000นะ
เฮ้ยก็ไม่ได้แพงนะ
ไม่แพงไม่แพงเพราะว่าที่ไม่แพงเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเราต้องซื้อกันล้มเพิ่มด้วยอีกประมาณ 15,000 16,000ก็คือเป็น
ใช่
CVO อันนี้คือเพิ่มอีกแค่17,000ประมาณนี้เนี่ยได้เต็มนี่เนี่ยได้ถึงล่าง
ได้ถึงอกเลยใช่ไหมโอเค
ใช่ หล่อสวยดูสวยเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเค
แม้อันนี้ล้อดำก็จะดำกลืนไปเลย
อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่ทุกคนชอบถ้าอยากใส่เรียบหรูหน่อยแบบ luxury แปลว่าเครื่องโคมหรอกถูกด้วยใช่
โอเค แล้วเรื่องราคาค่าตัวเขาล่ะครับ
อันนั้นอยู่1469คันนี้อยู่1499 499 คันนี้ใส่กันล้มกระเป๋าหลังมาแล้วเห็นไหมคันนั้นมันจะไม่มีกันล้มกระเป๋าหลัง
คันนี้ 1499 อ๋อโอเค
ต้องใส่เพิ่ม คือมันมาทั้งยวงข้างล่างเลยนะมาแบบชุดใหญ่เลย
แล้วพี่จะถามเรื่อง Street Glide Street Glide โครเมียมเนี่ยเป็นเหมือนอย่างนี้หรือเปล่า
มาอย่างนี้เลยใช่
เหมือนอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ก็คือเพราะว่า
โอเค
มันก็เหมือนกับ Road Glide มันก็เหมือนกันแหละแต่แค่เปลี่ยนสีเฉยพวก
แล้ว Street Glide กี่บาทครับ
Street Glide อยู่1399 ใช่
1399 โอเคงั้น
ถ้าเผื่อเป็นเครื่องดำอยู่1429 Street Glide
อ่า
1399เครื่องโครมถ้าเป็นเครื่องดำ1429ถูกต้องยังจำได้อยู่แสดงว่าสมองยังจำได้อยู่
ครับ โอเค <laughs> ยังดีอยู่ยังดีอยู่
ยังรอดอยู่รอดเมื่อกี้ตอนบอกก็เก่งๆ
โอเคอันนี้มีเจ้าของยัง
มีหมดแล้ว
มีหมดแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพี่วิทย์มารับวันอาทิตย์นี้ไปอยู่มีนบุรี
มีนบุรีนะครับโอเค
อยู่กับพี่ตาม
เหมือนตอบโจทย์
กองปิดอยู่กองก็โคมนะ
อ่า
ใช่ไหม กองโคมให้ดู เมื่อกี้ปิดอยู่มองไม่เห็น
อ
กองเป็นโคม
ืม
บางคนก็เปลี่ยน
โอเค
คือบางทีลูกค้าบางคนดูในเว็บมาหรือดูในช่อง
อ่า
YouTube หรือว่าเว็บฮาร์เลย์มาคือที่บอกว่าเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เนี่ย
ครับ อ่า
พี่ถามพี่ต่อแล้วพี่ต่อบอกว่าบ้านเรายังใช้ไม่ได้นะทั้ง Apple ทั้ง
ยังใช้ไม่ได้
Android ยังใช้ไม่ได้
ยังใช้ไม่ได้
Apple ให้ Apple ใช้ได้แต่ Android ใช้ไม่ได้เลยแต่ Apple ใช้ได้คือต้องซื้อกล่องรับเพิ่มกล่องรับสัญญาณเพิ่มต้องซื้อเพิ่มไง
อ๋อ ต้องซื้อเพิ่มโอเค
ถึงจะใช้ได้ใช่แบบรถพี่
โอเค
KD สีไกสีแดงตอนนั้นแกซื้อกล่อง
อ่า
Apple มาแกก็คือต่อพวกเนี่ยมันจะขึ้นจอมือถือข้างนึงจอข้างนึงเลย
อ่า อ๋อเหรอ
ฟังเพลงได้ก็ขึ้นคือขึ้นในนี้เลย
ขึ้นนี้แล้วก็ปรับ control นี่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่ามันต้องใส่
ตรงเมาส์เลยนะ
เนี่ยหลอดใส่หูฟังใส่
ใส่หูฟัง
ใช่ใส่ earplug หลอดเพราะว่ามันบอกมันเหมือนเป็นระบบความ
อ๋อ ปลอดภัย
ปลอดภัยอ่ะเหมือน Apple CarPlay อ่ะ
อ่า
มันต้องมีไมค์พูดถึงมันถึงจะนี่ได้เพราะว่าเขาจะไม่ให้เราเอามือไปโฟกัสตรงอื่นเดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัยเวลา
อ่า เออใช่โอเคก็ตามนั้นครับได้
วันนี้เหมือนเอามาให้ดูเป็นเครื่องโคมเฉยเอาแต่ลูกค้าตอนนี้แพนอเมริกาพร้อมส่งบอกเลย
อ่า จริงดิ
แพนอเมริกาพร้อมเดี๋ยววันนี้ก็มาแล้ว
ได้ข่าวว่าวันนี้มาแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่
23
23 มีนาเดี๋ยวผมจะไปบูธวันที่29ถึงวันที่4นะไปกับพี่บอยแต่ไม่รู้ว่าคลิปมันจะออกวันไหน น่าจะออกประมาณเดือนหน้าดูทรงนะ
เดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้
ผมน่าจะกลับมาจากบูธแล้วค่อยออกชัวร์ ตัดลงคลิปเก่าเลยได้คันสีแดงแค่คันถ่ายสีดำอยู่นี่ตอนนี้รถไกด์แล้วก็ปล่อยหมดแล้วคือใครสนใจก็เข้ามาโทรสอบถามคุยก่อนจองก่อนเพราะว่าตอนนี้รถยังไม่มีแน่นอนพี่มาลงชื่อจองไว้แล้วเดี๋ยวถ้ามีผมรีบโทรบอกเลยเพราะตอนนี้อยากขายเหมือนกันแต่ว่ารถมันไม่มีอ่ะ
เออ เออเออใช่ ครับ โอเค เบอร์โทร
086 ครับ 4153919 เฟิร์สที่ pattaya ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิม ไม่เคยขาดจัดให้ตลอดนะ
เอ้ยโอเค
ฝากไว้ด้วยครับ
สวัสดีครับ